สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับพบกันวันนี้ 25 เมษายน 2565 ครับช่องปอนด์ บ้านยูทูป สำหรับคลิปนี้ จะมาเล่าให้กับท่านผู้ชมทางบ้านฟังว่าเงินเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ เงินอะไรเข้าเวลาเท่าไหร่ วันที่ใดบ้าง ในเดือนพฤษภาคม 2565 ครับ ความจริงเวลาเท่าไหร่ก็ไม่แน่ แต่เวลาที่เราทราบมาเนี่ยเป็นเวลาของเดือนก่อนๆที่เขาเข้านะครับ ในอนาคตก็คือยังไม่เกิด เดือนพฤษภาคมนี่ เงินเคยเข้าเวลานั้นอาจคาดเคลื่อนก็ได้ถ้าหากว่าระบบมีการผิดพลาดนะครับ แต่ว่าที่เราพูดไปนี่ เป็นเรื่องของในเดือนก่อนๆมามันเคยเข้าเวลาเท่านั้นเท่านี้ ก็คาดว่าในเดือนพฤษภาคมนี่เงินรายการเดิมก็จะเข้าเวลานั้นแหละครับ มาดูครับเทียบเคียงกันไปนะครับ วันที่ 1 พฤษภาคมนะครับ เงินจะเข้าเวลา 00.00 น.ก็ คำว่า 00.00 น.ก็หมายความว่าเป็นกลางคืนถ้าภาษาชาวบ้านเราก็คือ คืนวันที่ 30 คืนวันที่ 30 เมษายนในเวลา 6 ทุ่มนี่ บ้านเราเรียก 6 ทุ่ม สว่างมาบ้านเราเรียกว่าเป็นวันที่ 1 พฤษภา แต่ว่า เวลาอย่างเป็นทางการ ตามเวลาทางการนะครับ 6 ทุ่ม 30 เมษายนนี่ก็คือเวลา 00.00 น.ของวันที่ 1 พฤษภา นี่แหละครับเวลา 00.00 น.ล่ะ ในอดีตในหลายเดือนที่ผ่านมาเนี่ยเข้าเวลานี้ เงินของวันที่ 1 นะครับ ก็มีวงเงินรูดสินค้า 200 บาท 300 บาทนะครับ ใครเคยได้ 200 ก็จะเข้า 200 ใครเคยได้ 300 ก็จะเข้า 300 ถ้าพูดตามภาษา ราชการก็คือผู้มีบัตรคนจนหรือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ ที่ มีรายได้ 30,000 บาทขึ้นไปแต่ไม่เกิน 100,000 บาทนี่ จะได้วงเงินรูดสินค้า 200 บาท คือใครมีรายได้มากกว่า ให้เงินน้อยกว่านะครับ ส่วนใครมีรายได้น้อยกว่าให้เงินมากกว่าก็คือผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่มีรายได้ต่ำกว่า 30,000 บาทต่อปีนี่ ไม่ถึง 30,000 ให้วงเงินรูดซื้อสินค้าปกติทุกเดือน 300นี่ครับนี่คือหลักการ นะครับ เอาวงเงินรูดซื้อสินค้าเข้าเวลา 00.00 น.เงินในเดือนเหมือนกันค่ารถโดยสารตามที่โชว์ในหน้าจอนะครับ ก็เข้า 00.00 น.ค่าแก๊สเนี่ยมี2อัตรานะครับ มีคนได้100 บาท ต่อ3เดือน แล้วก็มีคนได้45 บาทต่อ3เดือน ถามว่าวันที่1จะเข้า1พฤษภาเนี่ยจะเข้าทุกคนหรือเปล่าค่าแก๊สนี่ วันที่1พฤษภาไม่เข้าทุกคนนะครับ เหตุผลมาจาก ค่าแก๊สนี่ ถ้าเข้าไปแล้ว ไม่ใช้ สิ้นเดือนเขาตัดวงเงินนี้ออก แต่ว่าพอวันที่1มาเนี่ยก็จะเข้าให้ใหม่ ถ้าไม่ใช้เข้าทุกวันที่1เข้าใหม่ให้ทุกวันที่1ถ้าไม่ใช้ นะครับ แต่ถ้าใช้ วันที่1เดือนถัดไปจะไม่ได้ ต้องวันที่1ที่ครบรอบ3เดือนจึงจะได้ เพราะฉะนั้นในวันที่1พฤษภาคมนี่ค่าแก๊ส100 บาทต่อ3เดือนหรือว่าค่าแก๊ส45 บาทต่อ3เดือนนี่ จะมีคนทั้งได้และไม่ได้ในวันที่1พฤษภาคม ลองเช็คยอดดูก็ได้ครับวิธีโทรเช็คยอดก็ไม่ยาก กด 02 นะครับวันที่1พฤษภาคมหลัง6ทุ่มนะครับ ถ้าอยากโทรเช็คค่าแก๊สง่ายมากครับ 02 109 2345 โทรเบอร์นี้เมื่อโทรติดแล้วนะครับ ให้ฟังสักครู่จากนั้นกด 3 ฟังสักครู่จากนั้นกด 3 อีก แล้วทำตามขั้นตอนที่เขาบอก เขาขั้นตอนเขาก็จะบอกให้กดเลขรหัสเลขไอ้16 ตัวหน้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐตามด้วยเครื่องหมายสี่เหลี่ยม หรือเลขประชาชน13 หลักตามด้วยเครื่องหมายสี่เหลี่ยมแล้วก็ทำตาม แล้วระบบจะให้กดรหัส ATM คู่บัตร6หลักตามด้วยเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเราก็ทำตามก็จะได้ฟังยอดเงิน นะครับตกลงวันที่1พฤษภานี่ค่าแก๊สจะไม่ได้ทุกคนเพราะอะไรครับ เพราะคนที่ได้รับค่าแก๊สไปเมื่อวันที่1เมษายนนี่ ถ้าหากใช้ไปแล้วนะครับ ใช้วันที่1เมื่อวันที่1เมษายนและเขาให้ใช้ในเดือนเมษายนนี่ถ้าหากว่าใครใช้วงเงินแก๊สในเดือนเมษาไปแล้ว1พฤษภาค่าแก๊สจะไม่เข้านะครับ ค่าแก๊สจะไม่เข้า แต่ว่า ถ้าหากว่า ใคร ทั้งเดือนเมษายนเงินค่าแก๊ส100 บาทต่อ3เดือนเข้า หรือมีบางคนเข้า45 บาทต่อ3เดือนแล้วตลอดทั้งเดือนเมษาไม่ได้ใช้เลยนี่ อันนี้วันที่1พฤษภาจะเข้า ใครได้100 บาทเมื่อเดือนเมษาแล้วไม่ใช้1พฤษภาก็เข้า100ใครได้45 บาทต่อ3เดือนเมื่อ1เมษา และตลอดทั้งเดือนเมษาไม่ใช้วันที่1พฤษภาก็จะเข้า45 บาทต่อ3เดือน คือใครไม่ใช้เมื่อเดือนเมษาเงินเข้าวันที่1พฤษภาครับ ส่วนใครใช้เมื่อเดือนเมษา1พฤษภาไม่เข้า จะไปเข้าอีกครั้งเมื่อครบรอบ3เดือน นับจากวันที่1เมษาไปก็คือ1พฤษภาไม่เข้า1มิถุนาไม่เข้าจะไปเข้า1กรกฎาคมสำหรับคนที่ใช้เมื่อเดือนเมษานะครับ ส่วนใครไม่เข้าเมื่อเดือนเมษาใครไม่ใช้เมื่อเดือนเมษา ใครไม่ใช้เมื่อเดือนเมษาวันที่1พฤษภาค่าแก๊สจะเข้า เอา ทำความเข้าใจกันนะครับ วงเงินวันที่1ทุกรายการกดเงินสดไม่ได้ครับรูดสินค้าได้อย่างเดียวนะครับ ต่อไปครับวันที่15พฤษภาคมครับ วงเงินนี้ เมื่อวันที่23เมษายนมีการตกเบิกเงินผู้สูงอายุ รายได้น้อยเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับเมื่อวันที่23เมษายนนี่เงินเข้าเวลา 03.00 น.แล้วก็15พฤษภาคมก็คาดว่าจะเข้าเวลาเดิม 03.00 น.ครับตี 3ตี 3ก็หมายถึง คืนวันที่14เลย6ทุ่มของวันที่14ไป3ชั่วโมงเขาก็นับเป็นเวลาตี 3ของวันที่15ครับ เงินผู้สูงอายุก็จะเข้า100 บาทเป็นของเดือนมีนานะครับ คนที่ได้100 บาทต่อเดือนก็คือคนที่ได้ตกเบิก500เมื่อวันที่23เมษายนแหละ จะได้100นะครับคนที่ได้ตกเบิกไป250เมื่อวันที่23เมษายนนั่นแหละเงินจะเข้า50นะครับ หรือพูดง่ายๆก็คือใครที่มีวงเงินรูดซื้อสินค้า300ทุกวันที่1นะ เงินผู้สูงอายุจะเข้า100 บาท แล้วก็ใครที่มีวงเงินรูดซื้อสินค้า200เงินจะเข้า50 บาท15พฤษภาเป็นเงินของเดือนมีนาคมนะครับ แล้วจะมีผู้สูงอายุรายใหม่ที่ยังไม่เคยได้รับสักทีได้เป็นครั้งแรก ก็คือผู้ที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ และผู้เป็นผู้ที่อายุเพิ่งจะครบ60เมื่อเดือนกุมภาพันธ์65กลุ่มนี้จะได้เดือน15พฤษภาเป็นครั้งแรกเป็นเงินของเดือนมีนา65นะครับ เงินเข้าเวลา 03.00 น.ครับคาดว่าจะเข้าเวลานี้เพราะ23เมษาเข้าเวลานี้นะครับ วงเงินนี้กดเงินสดได้นะครับ ซื้อสินค้าก็ได้กดเงินสดก็ได้ เก็บสะสมไว้ในบัตรได้ไปกดตอนไหนก็ได้ เดือนไหนก็ได้นะครับ18พฤษภาครับกดเงินสดได้อีกเงินคืนค่าน้ำประปาไม่เกิน100สำหรับผู้ใช้น้ำประปาไม่เกิน315 บาทนี่จะได้คืนสูงสุด100และก็ ใครใช้เกิน315 บาทไม่ได้ต้องเป็นคนที่ลงทะเบียนรับสิทธิ์ไว้ด้วยนะครับเป็นบิลของเดือนมีนาคมนะครับ ส่วนค่าไฟใครใช้ไม่เกิน315 บาท ค่าไฟ ใครใช้ไม่เกิน315 บาทได้คืน ก็กดเงินสดได้เป็นบิลของเดือน มีนาเช่นเดียวกัน ค่าไฟนี้จะมีปัญหามากมีคนไม่เข้าบ่อยมีคอมเมนต์มาบอกบ่อยว่าเงินไม่เข้า รายการนี้เรายังไม่ทราบว่าเงินเข้าเวลาใด อาจจะเป็นเข้าตี 3เหมือนกับเงินผู้สูงอายุก็ได้หรืออาจจะเข้า6 โมงเช้า ตัวนี้ ในอดีตเนี่ยเรายังไม่เคยทราบมาก่อนเพราะว่าถามหน่วยงานภาครัฐเขาไม่ได้ตอบนะครับ ก็ต้อง คนที่จะรู้ก็คือคนที่ ใช้น้ำไม่เกิน100ใช้น้ำไม่เกิน315นะครับใช้ไฟไม่เกิน315เป็นบิลของเดือนมีนาที่จ่ายไปแล้ว ถ้าใครทำ SMS แจ้งเตือน ก็จะรู้ว่าเงินเข้าเวลาเท่าไหร่ ซึ่ง ข้อนี้ในอดีตเรายังไม่ได้เคยพิสูจน์ว่าเงินเข้าเวลาเท่าไหร่ ก็ต้องแจ้งว่ายังไม่ทราบนะครับ ยังไม่ทราบ 18 พฤษภานะครับ กดเงินสดได้ครับ แล้วก็22 พฤษภา เป็นเงินเพิ่มเบี้ยความพิการ200 บาทของเดือนพฤษภาคมเข้าบัตรกดเงินสดได้200นะครับ อันนี้เงินเข้าเวลา 03.00 น.ในอดีตถ้าไม่มีปัญหาอะไร เงินเข้าเวลา 03.00 น.นะครับ แต่ก็มีปัญหาเหมือนกันบางเดือนไปเข้า วันที่ใหม่ เลยเลื่อนก็มี นะครับแต่ถ้าไม่มีปัญหาใดๆถ้าเงินเข้า ตรงตามหลักเกณฑ์ก็ เข้า 22 พฤษภาคม 65 เวลา 03.00 น.ก็คือเลย 6 ทุ่มของวันที่ 21 พฤษภาไป 3 ชั่วโมง ก็เป็น 03.00 น.ของวันที่ 22 พฤษภาครับ หากไม่มีปัญหานะครับ แต่ว่าถ้าหากมีปัญหามีการเลื่อนมีการอะไร โดนวันหยุดอะไรทำนองนี้อันนั้นว่ากันใหม่ ก็ยังมีเงินรายการอื่นๆครับก็คือค่าแก๊สปตท. 100 บาท 3 เดือนนั้นอันนั้นไม่ทราบรายละเอียดเพราะว่าเป็นกลุ่ม ที่เป็นสมัครกับสมัครกับปตท.ต่างหากนะครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ